ชุดของลูกค้าก็เสร็จแล้วนะคะ ดูแล้วเดี๋ยวเราจะ ทำชุดลูกไม้ เป็นชุดลูกไม้งานแต่ง ช่างจะต้องไปงานแต่ง ก็จะมีผ้าไหมอยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้รีด ผ้าไหมขี้เหร่จัง ยังไม่ได้รีดเป็นผ้าถุงสำเร็จ แล้วเราก็มีผ้าลูกไม้เขาบอกให้ใส่สีออกทองทอง เราก็มีลูกไม้อยู่แล้วก็จะตัด ยังไม่รู้จะตัดทรงไหนดี ก็มีผ้าอยู่หลายชิ้นแหละ จะใส่สวยก็เดี๋ยวจะสวยกว่าเจ้าภาพเนาะ เราก็เลยซอฟๆลงมาก็เอาเป็น ของที่เรามีอยู่แล้วเดี๋ยว รีดซักซะให้เรียบร้อยก็คงจะสวยงาม ผ้าจีนเราก็มีนะคะ ไม่ได้ตัดเสื้อกี่เพ้าใส่ช่วงจริงๆก็เข้าชุดอยู่นะเขาให้ตีมแดงลูกไม้ แต่ดูถ้าใส่ ผ้าถุงก็เป็นผ้าลาย ผ้าลูกไม้จะดูเป็นผู้สูงอายุมากเลย ก็เลยใช้เป็นผ้าไหมดีกว่า ใช้เป็นผ้าไหมแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวดูแบบสวยๆ เดี๋ยวใส่ให้ชมนะคะ เดี๋ยวเวลาตัดเย็บอะไรจะทำให้ดู จริงๆแล้วผ้าดอกก็ไม่ใหญ่มาก อยากจะทำเสื้อที่ไม่ต้องเย็บเลยอ่ะ คือต่อตะเข็บแล้วใช้มือเย็บอ่ะ อยากสอนให้คนที่อยากใส่เสื้อลูกไม้เอาลูกไม้ดอกเล็กๆอ่ะมาใช้มือเย็บเอง สอนทำแบบแล้วก็ใช้มือเย็บเข้ารูปเย็บอะไรอ่ะจะได้ทำใส่กันได้ แล้วเย็บยังไงให้เนียนให้สวย ไม่ต้อง ใช้จักรอ่ะที่ไม่มีจักรอ่ะ เป็นเสื้อลูกไม้ เสื้อลูกไม้เนาะถ้าทำอย่างนั้นได้แล้วคนที่เขา แบบพอมีฝีมืออยากตัดเย็บใส่เองดูบ้างเขาก็ดูคลิปเราก็อาจจะตัดใส่อยู่กับบ้านได้ แต่เดี๋ยวตอนนี้ จะออกไป ดูผักแล้ว ตอนนี้ก็4 โมง 4 โมงกว่าละ เดี๋ยวไปดูผักก่อนปล่อยน้ำใส่ผัก เดี๋ยวเราไปดูผักกันนะคะ จะให้ช่าง จะให้ดูช่างอันนี้ เดี๋ยวเอาไปดูผักดีกว่า เดี๋ยวค่อยถ่ายว่าช่างตัดเสื้อผ้าก็ปลูกผัก ได้ เพราะว่าเรามีสวนผักสวน ผักเราก็งามมากเลยนะ ตรงนี้ก็จะโดน อะไรเนี่ย ตรงนี้เราเอา เทกระสอบขี้จิ้งหรีด ไว้เนาะต้นก็เลยงาม ต้นงามใหญ่มาก เนี่ย เขียวใหญ่มาก ดูผัก อะไรตั้ง